ว้าว สวยมาก ทุกคนดู ปาดเออขอปาดสักทีหนึ่ง สวยอลังการ มากเลยจ้า โอ้โห งามมาก มันใกล้มันใกล้มาเอามันใกล้มา เก็บข้างทางก่อน เก็บข้างหลังก่อน เก็บหลังกล้องก่อนค่ะ ทุกคน ว้าว ตั้งหลักดีๆก่อน มันถึงจะนอนเก็บกันได้เลยนะจ๊ะนี่ อุ้ย ทำอย่างนี้ก่อน ไม่งั้นดอกมันจะร่วงค่ะ นะ เธอเปราะบางเหลือเกิน ใส่เขาติดลบเมื่อคืนเนี่ยเห็ดมันก็จะ เปราะมากนะจ๊ะ ตัดอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน นะบางคนก็อยากจะให้แบบ เก็บขึ้นมาเลยนะคะอันนั้นก็เอาไว้ให้คุณไปเก็บกันเองเลยจ้ะ <laughs> เจ๊ก็จะเก็บตามที่เจ๊สะดวกนะจ๊ะ โอ้เห็ดมันสะอาดมาก นะคะอุ้ยตรงนี้มันไม่ค่อยสวยแล้วนะ นี่ค่ะ มันเละๆหรือเปล่า อันนี้เละแล้วค่ะ เละแล้วเละแล้ว เดี๋ยวก่อน มาทางนี้ทุกคน ทางนี้ก็มีจ้ะ เจ้าอยากจะไป อีกป่าหนึ่งแล้วนะ เจ้าป่าเจ้าป่ามาอีกแล้ว เจ้าป่ามาแควกๆอีกแล้วจ้า เนี่ยคนขายเห็ดเขาก็จะได้น้ำหนักแบบนี้นะ เท่าที่เจ้สอบถามดูนะที่เขา รับซื้อเห็ดอ่ะเขาถ้าเห็ดมันเปียกหรือ ฝนตกก็จะไม่ให้เก็บนะ เออแต่ถ้า เออ เห็ดมัน อยู่ในบรรยากาศประมาณเนี้ยก็เก็บวันนี้ก็ส่งตอนบ่ายได้เลยค่ะ เท่าที่เจ๊ถามก็ดูเนาะ นี่ค่ะแต่เห็ดมันยังสวยอยู่จ้า สวัสดีค่ะทุกคน นี่ <laughs> จะไปไหนกันทุกคน นี่ค่ะพรานออกแล้วค่ะ แล้วเราก็ออกเหมือนกัน เราจะไปเก็บเห็ดต่างแดนกันค่ะ ดูต้นไม้เป็นสีเหลืองแล้วจ้า สวยงาม หน้าใบไม้ร่วงมาแล้วจ้า เดี๋ยวก็หน้าหิมะมาแล้วนะจ๊ะ สวยมากเลย สวัสดีค่ะทุกคน มาโอ้โห เห็ดดำขาส้มค่ะทุกคน สวยมาก ดู งาม งามหลายจ้ะ กำลังออกนะคะทุกคนสวยมาก ตอนนี้นายพรานออกกันแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้ ดูค่ะ คัดเอานะคะทุกคน วันนี้ติดลบนะ อันนี้เล็กมากเลย สวยมาก สวยจริงๆนะดู งามสง่าโอ้โห ภาระของเจนะ สวยมาก โอ้ยดอก ดูค่ะเล็กนิดเดียว สวยมากเลย งามได้เต็มไปหมดเลยอุ้ยโอ้ยดูทุกคนให้ดูนี่โอ้ยาวมากเย็นเจี๊ยบ เย็นเย็นเย็นอุ๊ยมันเริ่มไกลแล้ว วันนี้ใส่กางเกงแบบหูกันหนาวสุดๆ กันหนาวแล้วกันเปียกด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตก วันนี้ติดลบทำตัวไม่ถูกเลยจ้า เอื้อมมือไม่ถึงนะคะทุกคนที่ ทำแบบเนี้ย อันนี้เล็ก นี่ดู นี่มันเล็กนะทุกคนเนี่ย แบบนี้ได้อยู่ นี่ถ้าเก็บแบบนี้ไปอ่ะ มันดีนะคะ อันนี้ต้องไปเข้าอีกฝั่งหนึ่งค่ะนี่ นี่ อันนี้ติดไม้เต็มเลย โอ้ย โอ้ย ทำยังไงทุกคน วางบ่ได้ วางแล้วตะกร้าจะตีลังกาจ้า อันนี้ต้องใส่ต้องเก็บแบบนี้ทุกคน นี่ โอ้ดอกกำลังสวยเลย กระซิบทำไม กระซิบทำไมฮะ ทำสองจังหวะเลยทุกคนอันนี้ โอ้ย เดี๋ยวต้องไปตรงนู้นค่ะ เต็มเลยจ้า สุด สุดเลยจ้ะ นี่แหละค่ะทุกคน ดู สวยมาก โอ้ทุกคนดู ว้าว สวยมากค่ะตรงนี้ ไปค่ะโอ้โห นู่นค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันตรงนู้น ดู ป๊าดงาม สวยมาก สวยจริงๆอ่ะ อันนี้มันไม่ดีนะคะทุกคนเนี่ย โอ้โหเล็ก โอ้มันเพิ่งเกิดหรือไงเนี่ยตอนที่มันแห้งนะ ตัดอย่างนี้ไปก็ดีนะทุกคนแต่บางทีเจ๊ก็รีบรีบเจ๊ก็ถอนเอานะ แต่วันนี้ขอเวลาฝรั่งมา ฝรั่งบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะมา <laughs> ขนของค่อยๆขนแล้วก็ เขาก็ พาเจ๊มาทิ้งไว้ที่ป่า ดูค่ะทุกคนสวยมากแต่มันเล็กนะแต่ว่าไซส์เนี้ยเจ๊ชอบเพราะว่าเรา เอาไปกินเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเจ๊ก็จะไปต้มนะคะ ไปต้มแล้วก็เก็บไว้ไซส์เนี้ยมันกำลังสวยกำลังอร่อยเลยค่ะ เนี่ย ที่เจ๊เว้นไว้คือมันเล็กนะคะทุกคน เล็กมาก เดี๋ยวเราค่อยตามเก็บเอา ไม่ได้เก็บไม่ได้ตัดทิ้งไว้นะคะทุกคนเนี่ย คือสวยมาก สวยจริงๆ คือบางที สัมภาระเจ้มันเยอะมากเลย ดูทุกคน ว้าว เก็บยาวไปเลยจ้ะ ปะโถ เนี่ย สวยมาก ตรงนี้นึกว่าจะไม่ขึ้นนะทุกคน แต่ก็ขึ้นเหมือนเดิม อันนี้ดีไหมอ่ะ สุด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  โอ้โหแดดทุกคน แดดมันสะท้อนเนาะ แดดสะท้อนกล้อง <laughs> มีเพื่อนๆบอกว่าอยาก ให้พามาเก็บเห็ดดำ นะคะ โอ้ทุกคนดูสวยมากเลยอะ ป้าดดู งามหลาย อันไหนที่มันยังเล็ก บางทีก็ เก็บโดนบางทีก็เอาไว้ที่ป่านะคะ ปาดงาม ทุกคนดูเห็ด ในตะกร้า อู้ สวยมากค่ะ ซ่อนลาย นู่นนะเดี๋ยวเราจะไปมุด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 ในนั้นจ้า ดู เต็มเลยค่ะกำลังกำลังสวยเลย บางทีก็ถอนออกมามันก็จะได้ขายาวๆนะคะ นี่ดูขา ยาวมาก จะไม่ต้องถอน โอ้อันนี้ไม่ดีไม่สวย กดมอสลงก็ได้ เห็ดดำขาส้มค่ะทุกคน โอ้ย มาทันเวลาพอดีเลย ปีนี้รู้สึกว่าเขาจะออกแบบ ช้านะ ปกตินี่เขา จะเปื่อยแล้วนะทุกคน ปีนี้อลังการนะคะทุกคน ทุกเห็ดเลยนะ ทุกเห็ดเลย มันอลังการมากป่าสวีเดนปีนี้ค่ะ จริงๆป่านี้เข้ามายากนะคะทุกคน อึบ สวย อู้ นี่ขออนุญาตถอนอย่างนี้ สวยมากทุกคน ย้ายตะกร้าก่อน อุ้ย ป้าดู แต่ละอันนะ โอ้โหขา แบบเนี้ยอร่อย ขาแบบ เต็มปากเต็มคำเลย เนี่ยยังเล็กอยู่เลยค่ะแต่ขาแบบ ใหญ่มากค่ะทุกคน ไม่อยากเก็บนะเนี่ยอันเล็กอะแต่ว่าขามันใหญ่เกิน นี่แบบเนี้ยสวย อร่อย กรุบกรับ มาเก็บป่าบ้านญาติ ญาติก็จะเรียกกิน นู่นกินนี่อยู่นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวก็โทรมาเดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> จะเลยบอกว่าให้เขากินไปก่อนเลย นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของฝรั่ง เขาก็ กินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนโอ้โหอันนี้สวยมาก โอ้โห เนอะ จะถอนมาทำไมไม่รู้ <laughs> ถอนให้ทุกคนดูนะคะ แต่วันนี้เราจะเก็บกันไปแบบนี้เลยจ้า ดูทุกคน ดอกมันไม่ค่อยสวยนะแต่ต้นมันอะสวยสวยเจ๊ก็เลยอยากจะได้แบบเนี้ย เนี่ยดู สวยนะเนี่ย ตรงนี้มันไม่มี นายพรานไม่เข้านะคะทุกคนมันเป็นป่าส่วนตัวเนาะ ถ้าเขาออก ใหญ่นะ มันก็จะอลังการมากเพราะว่าป่าเนี้ย เจ๊จะเก็บทุกปีนะคะ มันเป็นป่า อลังการของเรา อันนี้เจ๊ยังไปไม่ถึง ป่าตรงนี้ตรงที่เจ๊เคยเก็บแบบเยอะๆเลยนะ เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะออกเยอะหรือเปล่านะ ตรงไหนอีกอะทุกคน ไปค่ะ เจอละเจอละ กรรไกรหายไปไหนแล้วทุกคน กรรไกรลืมที่เดิมหรือเปล่า เดี๋ยวไปกลับไปหากรรไกรก่อนทุกคนลืมกันตะกันกันไกร <laughs> ลืมกรรไกรไว้ไหนอะทุกคน โอ้ยเนาะ มาแล้ว เดี๋ยวก็ลืมมีดเดี๋ยวก็ลืมกรรไกรงง โอ้ยทุกคน ไปหากรรไกรก่อนค่ะ สวยมาก เจอกรรไกรแล้วทุกคน ลืม ลืมไว้ทุกคนนะ โอ้ ดู สวย คลานแล้วนะจ๊ะตอนนี้ วันนี้รู้สึกดีนะคะ มาเทรน เดินด้วยนะคะ ออกกำลังกาย โอ้ยทุกคน งามมาก สวยสุดๆ ดูค่ะ ปาด งามมากเลย ติดหมด ตัดไปก็ดีเหมือนกันนะคะทุกคน ก็ดูสะอาดตาดี มันก็อยู่ที่ว่า แล้วแต่เราถนัดอะทุกคน การเก็บเห็ดของของแต่ละช่องมันไม่เหมือนกันนะแต่ละคนอะโอ้โห นี่ใหญ่มาก นี่ ปาดเห็ดดำ ขาส้มๆเนาะ เรียกตามแบบ ภาพเหตุการณ์เลย ดำขาส้มขาเหลืองแล้วแต่คนเรียกเลย แต่ ดูเห็ดให้มันดีๆนะคะทุกคนมันก็มีแฝดอยู่นะแต่ มันก็ไม่ได้เหมือนกันมากนะ กองไว้ก่อน ให้ทุกคนดู อันนี้ไม่สวย ไม่สวยเลยจ้ะ ดูว่างามมาก เห็ดนี่มันออกแต่ที่เดิมนะคะทุกคน ออกที่เดิมเลยนะคะป่านี้ แสดงว่า ตรงที่เรายังไม่ได้ไปกันนะทุกคน ถ้ามันออกเหมือนปีที่แล้วนะ ใครอยากกรีดกรีดเลยนะจ๊ะ โอ้ยทุกคนเห็นอีกแล้วนะ โอ้นู่นน่ะ โอ้ยขยายกล้องให้เห็นจะเห็นไหม ทุกคนหาดู ไหนอะ โอ้ยไปค่ะ เล็กมากค่ะ แต่ก็อยากได้ไปนะ ประมาณนี้แซ่บ แต่มันก็เล็กเกินไปเนาะ ต้องขออภัย โอ้ไม่ใช่ฝรั่งมาแล้วบ่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฝรั่ง สงสัย คนเขามาตกเบ็ด อึ๊บ เสียดายมากทุกคน โอ้ยมันเล็ก คือป่านี้มันเล็กมาก ต้องเข้าไปป่าลึกๆนะทุกคน ซึ่งเจ๊ยังเข้าไปไม่ได้เลยอะ เนี่ยดู นี่เต็มไปหมดเลย นี่ค่ะแต่ว่ามันยังเล็กนะคะอันนี้เจ๊ขยายให้ดู แล้วดูทาง นี่ค่ะทางตรงนี้ นี่ เจ๊ไม่ได้เข้าป่าลึกเด้อพี่น้องจ้า สวยมาก สวย งาม ดูเล็กๆเต็มไปหมดเลยนี่ โอ้ยเดี๋ยวค่อยมาอีกรอบหนึ่ง ถ้าอากาศมันยังดีอยู่นะ ถ้าหิมะยังไม่ลงนะก็จะมาอีก เพราะว่ามันเยอะมาก แต่ดอกมันยังเล็กอยู่เลยทุกคนดู เนี่ยเล็กนะคะ ทำใจเอาค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะเท เห็ด ลงในอีกตะกร้าหนึ่งนะคะทุกคน แล้วเจ๊ก็จะเอาแต่ตะกร้าเปล่าเข้าไปข้างใน บางทีก็อยากจะเก็บเห็ดแบบนี้นะ อึ๊บอึ๊บนี่ แบบนี้ อึ๊บ ตกเฟรม มัวแต่ดูเห็ด <laughs> ลืมดูเฟรมโทรศัพท์ เนี่ยแสดงว่าเขาเกิดมาแล้วค่ะรอบหนึ่งแต่ว่า เขา เจอ ความแห้งค่ะความแล้ง นี่ทุกคนดู เห็ด รึกสวัมหรือว่า เห็ดตะปูที่ คนไทยเรียกกันนะคะ แต่ภาษาสวีเดนเขาเรียกเรือกสวัม แล้วป่านี้นะมันมีนะเห็ดผึ้งหวานนะแต่ว่า เจมมาไม่ได้นะคะป่านี้นะ ต้องรอให้ฝรั่งว่างแล้วก็ขับรถมาทีนี้ ดูความแก่ของเขานี่ นี่ค่ะ มันมีนะคะทุกคน ไปค่ะเดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตถ่ายเห็ดแล้วก็ เข้าไปในป่า ข้างในนี่จ้ารกมาก นี่ค่ะ ไถลงไปแล้วนะคะทุกคน ตะกร้านี้มันลึกมากนะ ใส่จุได้เยอะมากๆนะคะเก็บเต็มนี้ก็จะได้ประมาณ หู สิบกว่าโลยี่สิบโลได้ทุกคนเนี่ย เห็ดใส่ตะกร้าเนี่ยนะ โอ้ทุกคนดู เจอเห็ดเหลืองไม่รู้ได้ไหมอ่ะ ได้หรือเปล่าอุ้ยทำไมมันฉ่ำๆอย่างเงี้ย อุ้ยได้อยู่ โอ้ยได้อยู่ค่ะ อุ้ย เอาเอา ปลานี้เห็ดเหลืองเห็ดเหลืองก็ไม่ได้มาเก็บนะคะ ดูโอ้ฉ่ำมาก ยังได้อยู่นะคะเขาไม่ได้เน่านะ เขาเปียกเฉยๆ ไปค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เจ๊ขอจบด้วย <laughs> ตะกร้าเริ่มใหม่นะคะทุกคนไปต่อคลิป ต่อไปค่ะ โอ้ย เจอเห็ดเหลืองอีกแล้วทุกคน ไปค่ะไปต่อเห็ดเหลืองค่ะ ดูทุกคน เห็ดเหลืองตัวนี้ไม่สวยแล้วค่ะดู เยอะด้วยนะแต่ว่าไม่สวยแล้วค่ะ มันเน่าแล้ว โอ้ยเห็ดดำอยู่ไหนเนาะทุกคนไปเดินหาก่อน